หนวดนี่เยอะแห้ง ในตุ๊ดมีหนวดเดียวนี่แหละ
อืม
อยากอยากดึงนะ บอกคนมาส่งอ่ะพี่น้องเอ้ย คนมาส่งเห็นยังกับบอกฮือ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กได้ตำหนวดหมึกเขาเอิ้นว่าปลายหนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาถุงหนึ่งซื้อมาจากแมคโคร ตำแบบแซ่บๆนัวๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นหนวดแบบขะใส่ หนวดใหญ่หนวดหน่อย
อืมน่ากินมากเลยครับมาครับ
เจ้าอย่าดีดิเด้อ ลัดทางพี่ให้ละก่อนพี่ให้ละมาเฮ็ดจังซี่นะพี่น้อง <laughs> มันสิดีใส่ตา อืม กรุบกรุบ อืม ตำแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะพี่น้อง ใส่เส้นมาน้อยๆมานี่ไม่ได้ใส่หลาย กะว่าสิเหลาหนวดมึงนะพี่น้อง เราไปเรามาเอาเส้นใส่เลย <laughs> หนวดนี่เยอะแห้ง ในตุ๊ดมีหนวดเดียวนี่แหละ
อืม
อยากอยากดึงนะ บอกคนมาส่งอ่ะพี่น้องเอ้ย คนมาส่งเห็นยังกับบอกฮือ อืม
อืมอร่อยนะนุ่มๆเด้งๆเลย หลับตานะ
อืม กรอบมา
อืม
แซ่บดีค่ะพี่น้องคะ มันนี่คืออยากเอามาตำ ทำไมยังดอกเฮ็ด seafood ไม่มีไผเบิ่ง แนะนำติชมได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ จะได้พัฒนาให้ดีขึ้นจะได้มีคนมาเบิ่งหลายๆค่ะ ส้มตำแซ่บๆ น้ำเผ็ดจัดจ้านคือเก่าบ่ค่อยเห็นบอกพริกดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันแดงไปกับหนวด
สีมันสีเดียวกันเลยใกล้เคียงกัน
ตำเผ็ดได้ก็ สงสารพญาลักษ์ค่ะอืม
นี่ขนาดสงสารนะเนี่ย
อันนี้คือปลานี่แล้ว
ขอบคุณครับ
อืม ขอขึ้นหนวดเดียวต่างโดนหนวดมันใหญ่แห้ง เนาะ
อืมน่ากินมากเลยครับ
อืม หาเม็ดกระถิน อืม เพชรด้วยนี่พี่น้อง ใส่บักพริกอย่างไรมันนี่ อย่ามันอย่ามันไปเห็น อืม
รสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมครับเนี่ย
รมดี อ่า แซ่บ
เผ็ด
เฮ้อ อืม อืมปลาสิแตก กลิ่นหอม อ่า อร่อยเลย อืม ตำทะเลไม่ต้องตำจัดจ้าน คือเวลาเขาเห็นน้ำจิ้ม seafood นั่นแหละ
อืม
อืม พอละค่ะทุกคนค่ะมันนี่ตุกบาลากับพาพี่น้องมากินตำหนวดหมึกเป็นปลายหนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องค่ะตำมาแบบเผ็ดเผ็ดเบิงกากบกพริกไม่เห็นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เผ็ดแห้งเลยบกล้าเล่มค่ะพี่น้องเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปในห้าสองคนนำนะคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ